คุณชายหมูกรอบพร้อมแล้วนะฮะ หน้าร้านเซ็นทรัลเวิลด์วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะฮะ มีประมาณ300 โลนะครับวันนี้รีบมานะครับผม
ก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเยอะเป็นเหตุหรือเปล่านะ เพราะอยู่ดีๆนักแสดงหนุ่มอาร์ตพศุตม์ก็เจอขบวนรถทัวร์คันใหญ่เทียบท่ากระหน่ำดราม่าถล่มแบบหนักหน่วงเลยทีเดียวค่ะ ชนิดที่ว่าทำเอาหนุ่มอาร์ตถึงกับงงหนักจนอ้าปากค้าง เพราะขายของอยู่ดีๆก็โดนด่าซะงั้น ถ้าพูดถึงหนุ่มอาร์ตพศุตม์ก็ถือว่าเป็นนักแสดงหนุ่มมากความสามารถอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงนอกจากงานในวงการบันเทิงที่โดดเด่นแล้วพอเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่างานจิตอาสาหนุ่มอาร์ตก็จะอาสาเข้าไปช่วยเหลือโดยตลอดแถมล่าสุดอาร์ตไม่หมิ่นเงินน้อยผุดอาชีพเสริมอีกหนึ่งอาชีพนอกจากงานในวงการบันเทิงนั่นก็คือการเป็นพ่อค้าขายหมูกรอบในชื่อคุณชายหมูกรอบซึ่งร้านคุณชายหมูกรอบเพิ่งเปิดได้เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองค่ะแต่กระแสตอบรับคือปังเวอร์ดีเกินคาดจนมีลูกค้ายืนรอต่อคิวซื้อหมูกรอบเต็มหน้าร้านแบบไม่ขาดสายส่งผลให้หนุ่มอาร์ตเพิ่งขายหมูกรอบได้เพียงแค่ประมาณ2เดือนเท่านั้นแต่สามารถหอบเงินสดเป็นปึกใหญ่หลักล้านที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองล้วนๆไปปิดหนี้บ้าน10ล้านได้สำเร็จแถมเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาหนุ่มอาร์ตได้ไปออกบูธขายหมูกรอบที่เซ็นทรัลเวิลด์เพื่อให้คนกรุงเทพได้ลิ้มรสหมูกรอบที่ทอดกันแบบสดๆให้กรอบสนั่นไปถึงที่โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปซื้อไกลถึงหน้าร้านจนได้ผลตอบรับที่ดีมากมีประชาชนและแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาซื้อหมูกรอบร้านของหนุ่มอาร์ตอย่างล้นหลามจนทอดไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะแต่การที่ขายดีนี้กลับโดนดราม่าจนได้เมื่ออาร์ตโดนดราม่าถล่มยับหนักแบบงงว่าขายดีอยู่ร้านเดียวแต่ร้านอื่นกลับขายไม่ได้เลยทำเอาแอดมินเพจคุณชายหมูกรอบซึ่งเป็นเพจร้านขายหมูกรอบของอาร์ตพศุตม์ไม่ขออยู่เฉยออกมาชี้แจงดราม่าอย่างยาวเหยียดแทนอาร์ตว่าเห็นดราม่ากันเยอะมากที่งานออกบูธว่าทั้งงานคุณชายหมูกรอบขายได้อยู่ร้านเดียวขอแจ้งให้ทราบนะคะทุกร้านทุกคนมีต้นทุนพอๆกันค่ะแต่เพราะคุณอาร์ตเป็นดาราที่มีชื่อเสียงอาจจะได้เปรียบกว่าคนอื่นๆซึ่งก็ต้องแลกกับอะไรต่างๆที่ต้องมีการพูดถึงกล่าวถึงดังนั้นเราทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานเตรียมงานออกมาให้ดีที่สุดรวมถึงการตลาดทุกช่องทางทุกการโปรโมทเราทำกันอย่างหนักทางร้านทำการบ้านทุกอย่างเพื่อมาออกร้านในรูปแบบที่ดีที่สุดเพื่อจะให้ลูกค้าที่มาหาคุณชายหมูกรอบไม่ผิดหวังทางร้านไม่มีทางรู้ได้เลยว่าลูกค้าในวันงานของเราจะเยอะหรือน้อยได้แต่บอกทุกคนให้ทำงานให้เต็มที่ทางเราต้องเตรียมสินค้าค่อนข้างเยอะกว่าปกติเพราะเราไม่มีทางจะรู้ได้เลยว่าถ้าเราเตรียมไปน้อยของหมดก่อนทางร้านเราของหมดเลิกก่อนอาจจะทำให้ภายในงานลูกค้าน้อยลงหรือไม่คิดถึงร้านค้ารอบๆงานทั้งหมดส่วนประเด็นที่ว่าขายได้อยู่ร้านเดียวคนอื่นขายไม่ได้เลยลองคิดดูนะคะถ้าไม่ใช่ร้านดาราคุณก็คงยินดีกับแม่ค้าพ่อค้าร้านนั้นว่าเขาขายดีจริงๆร้านอื่นเขาไม่ได้ขายไม่ได้เลยนะคะคุณอาร์ตเดินซื้อของแทบทุกร้านอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าหลายร้านมากๆซื้อมาให้ทีมงานน้องๆส่วนตัวทางแอดอยากจะแจ้งนะคะว่าทางเราไม่สามารถบอกลูกค้าให้ซื้อของร้านไหนๆได้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาจากสิทธิ์ของลูกค้าเอง อยู่ที่ว่าเขาอยากได้อยากทานอะไร วันนี้เขาอยากกินไอศครีม คุณจะให้เขาเดินไปซื้อเบอร์เกอร์ก็ไม่ใช่ วันนี้คุณอยากกินทุเรียน คุณจะเดินไปซื้อที่ร้านขนมปังเหรอคะ สินค้าทุกอย่างอยู่ที่ความชอบของลูกค้า สินค้าน่าสนใจน่าลองไหม ถ้ามันยังไม่น่าสนใจ เราต้องทำยังไงให้มันดึงดูดลูกค้า และสามารถเชิญชวนลูกค้าให้เข้ามาที่ร้านเราได้ยังไง มันคือการบ้านที่ทางร้านของเราทำกันมาอย่างหนักหน่วง เพราะถ้าทำออกมาไม่ดี เชื่อเถอะว่าที่เป็นร้านดาราจะโดนกระแสดราม่าคูณ 2 แน่นอน มากกว่าร้านคนปกติ ทั้งนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้คุณชายหมูกรอบนะคะ ทางร้านดีใจมากๆที่ได้เจอกับสาวกหมูกรอบทุกท่าน และเจอกันใหม่งานหน้านะคะ เรียกว่าแอดมินเพจคุณชายหมูกรอบออกมาชี้แจงดราม่าอย่างละเอียดยิบครบทุกประเด็นที่โดนด่าแทนอาร์ตพศุตม์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงล่ะคะ จบไหมคนที่ดราม่าร้านของอาร์ตขายดีอยู่ร้านเดียวร้านอื่นขายไม่ได้เลย ถ้าใครยังดราม่าอีกก็ลองฟังดูนะจ๊ะเพื่อจะเข้าใจอะไรกันมากขึ้น อุ๊ย ไม่ได้ว่านะ แค่บอกเฉยๆจ้า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ